เมื่อคืนฉันนอนไม่ค่อยหลับคุณก็เห็นมัวแต่คิดว่าจะทำยังไงจะหาวิธีไหนเพื่อที่จะมาแก้เคล็ดเรื่องแต่งงานของลูกอ่ะคุณไม่สงสารฉันบ้างเหรอ
นิ่ม ผมมาสงสารคุณนะ แต่ผมสงสารลูกๆมากกว่าที่ถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ คุณน่ะเลิกกดขี่พวกเราสักที บ้านเราเนี่ยอยู่กันแบบประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการจากคุณ
คุณคิดจะแข่งข้อกับฉันเหรอฮะ
พ่อสู้
พ่อสู้
จะสู้ฉันเหรอ
ใช่ ผมจะสู้เพื่อลูกๆว่าเมียจ๋า
คุณจะสู้ฉันเหรอ จะขัดคำสั่งฉันเหรอแกกล้าสู้ฉันเหรอ
อย่าทำอย่างนี้สิจ๊ะ เมีย ฟังก่อนเหตุและผลเนี่ยแม่
เหตุผลของฉันคือทุกคนต้องฟังคำสั่งฉัน
ใช่ ทุกคนนะฟังคำสั่งคุณแต่คุณควรฟังคนอื่นบ้าง
ใช่
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ใช่
คุณมีคำสั่งมาใช่แต่อยู่บนเหตุและผลหรือเปล่า
ใช่
และสิ่งที่ฉันทำมันไม่มีเหตุผลตรงไหนฮะฉันทำเพื่อทุกคนเนี่ย
คุณอย่าบอกว่าทำเพื่อทุกคนเลย คุณทำเพื่อตัวคุณคนเดียว คุณทำบนพื้นฐานความสุขของคุณ ไม่ใช่ความสุขของคนอื่น ที่คุณอยากได้สมบัติจากพ่อแม่ เพราะคุณกลัวว่าพี่น้องจะมีมากกว่าคุณ คุณกลัวถูกเหยียดหยาม คุณกลัวมองว่าต่ำกว่าไง
ฉันไม่ใช่คุณนะ ที่จะยอมให้ใครมากดมาดูถูกได้อะโดยเฉพาะพี่ใหญ่กับพี่พงษ์ฉันต้องมีมากกว่าพวกมันสองคนมันได้เลิกดูถูกฉัน
นิ่ม ตั้งแต่ผมแต่งงานกับคุณมา ผมไม่เคยเห็นใครดูถูกคุณเลย นอกจากตัวและใจของคุณเอง ที่คิดว่ามีน้อยกว่าและต่ำกว่า คุณอย่าเอาปมชีวิตของคุณน่ะมายัดเยียดลูกๆให้ต้องรับผิดชอบได้ไหม
ทำไม พวกมันเป็นลูกฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะยัดเยียดอะไรก็ได้ ฉันเลี้ยงมันมาฉันเหนื่อยถึงเวลาที่มันสองคนต้องทดแทนบุญคุณฉันทำสิ่งที่ฉันต้องการ
ถ้าผมรู้ ว่าคุณมีลูก แล้วอยากให้ลูกโตขึ้นมาเพื่อทดแทนบุญคุณคุณ ผมไม่ยอมให้คุณมีหรอก
พ่อแม่ที่ไหนก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ
แต่ไม่ใช่ผม ผมอยากมีลูกเพราะผมรักคุณ ผมอยากให้ลูกเป็นตัวแทนความรักของเรา ช่วยกันดูแลช่วยกันเลี้ยง แล้วรอในวันที่เขาโตขึ้นมา แล้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พ่ออย่างผม คิดได้แค่นี้แหละ คุณลองมองดูรอบๆตัวคุณดูสิ เราอยู่บ้านหลังเดียวกัน มีใครสักคนหนึ่งไหม ที่ยืนอยู่ข้างคุณน่ะ ความอดทนของคนเรานะ มันมีจำกัดนะ ผมไม่อยากให้ถึงวันนั้น วันที่ผมกับลูกเดินออกไปจากชีวิตคุณและไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
คุณครูจะทิ้งฉันเหรอ
ผมไม่ได้ขู่
คุณครูจะทิ้งฉันใช่ไหมอะแม่ฉัน
แม่ แม่หยุด
จะทิ้งฉัน
แม่หยุดพอได้แล้วพอได้แล้ว พอได้แล้ว
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใครรักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจขอสักทีได้ไหมไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ